สวัสดีครับพบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็น แล้ววันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง กลิ่นสุดท้ายที่ปลายผม โดยคุณทองใหม่ครับได้เล่าไว้ใน The Ghost Radio ใครยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้ก็ค้นหาต้นฉบับจากแอปแดงตามชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ แต่ถ้าชอบความกระชับก็ไปรับฟังกันได้เลย ทีนี้เรา มาลำดับเรื่องราวเรื่องนี้กันก่อนครับ โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าคุณทองใหม่ได้รับฟังเรื่องราวจากพี่ท่านหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่อง กลิ่นสุดท้ายที่ปลายผม ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วในกรุงเทพนะครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพี่คิมเจ้าของกิจการส่งออกแล้วก็พี่บีแฟนของเขาที่เป็นเจ้าของกิจการจิวเวลรี่ พี่บีอ่ะมีผมยาวสลวยสวยงามแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจ ทั้งสองคบกันมาเจ็ดปี แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปีที่หกพี่บีก็เริ่มเปลี่ยนไป ทำให้พี่คิมอ่ะสงสัยแล้วก็พบว่าพี่บีอ่ะไปพบชายอื่นพี่คิมถูกผู้หญิงหลายคนเข้ามาเกี่ยวพันแต่เขาก็ยังมั่นคงกับพี่บี พี่บีบอกเลิกกับพี่คิมโดยให้เหตุผลว่าหมดรักแล้วและคืนของสำคัญทั้งหมดให้หลังจากนั้นพี่คิมก็เริ่มได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ที่มักจะมาในเวลาที่เขาขับรถผ่านสถานที่เดิม โดยเฉพาะสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา วันหนึ่งอ่ะพี่คิมอ่ะได้กลิ่นเดียวกันนี้ในร้านตัดผมแห่งหนึ่งแล้วก็รู้ว่าเป็นกลิ่นสเปรย์ฉีดผมที่ช่างใช้ต่อมาพี่คิมก็ได้คบกับคุณอีฟซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพี่บีมากและกลิ่นเดิมก็กลับมาอีกครั้งโดยมาจากตัวของคุณอีฟเองพี่คิมพบว่าคุณอีฟอ่ะไปทำผมที่ร้านเดียวกับพี่บีที่ที่เขาเคยไปแล้วก็ เขาเห็นเงาในกับกระจกอ่ะกลับกลายเป็นพี่บีเป็นหน้าพี่บีและในที่สุดพี่คิมก็เห็นภาพผู้หญิงชุดดำกำลังกระโดดสะพานแต่คุณอีฟบอกว่าไม่เห็นใคร คืนหนึ่งคุณอีฟก็อ้างว่าโดนผีหลอกและมาขออยู่กับพี่คิม คุณอีฟกรีดร้องแล้วก็ดึงผมตัวเองจนร่วงหมดหัวพี่คิมก็ฝันว่าพี่บีมาหาแล้วก็บอกว่าจะดูแลเขาเอง พี่คิมก็ไปร้านทำผม ก็ได้รู้ว่าผมที่คุณอีฟเอาไปต่ออ่ะก็คือผมของพี่บีที่เคยมาขายไว้เพราะต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลและไม่ต้องการใช้ผมอีกแล้ว พี่คิมจึงตัดสินใจตามหาพี่บีแล้วก็ได้พบกับแม่ของพี่บีที่บ้านเขาจึงได้รู้ความจริงว่าพี่บีเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายหลังจากบอกเลิกกับเขาได้ไม่ถึงปี พี่บีเขียนในไดอารี่ว่าที่บอกเลิกอ่ะเพราะไม่อยากให้พี่คิมต้องมาแบกความทรงจำที่ไม่ดีแล้วก็อยากให้พี่คิมอ่ะมีความสุขและในไดอารี่ก็ยังบอกว่าพี่บีเคยคิดสั้นจะกระโดดในสะพานด้วยต่อมาพี่คิมตรวจเจอมะเร็งเลยต้องโกนผมเขาจึงได้ใช้ผมของพี่บีอ่ะมาทำวิกใส่ เรื่องราวนี้ก็แสดงให้เห็นพลังของความรักและสถาบันครอบครัว สิ่งสำคัญก็คือการสื่อสารกันแล้วก็บอกความจริงแก่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขหรือเรื่องทุกข์ ก็จบไปแล้วสำหรับการลำดับเรื่องราว ของเรื่องนี้นะครับกลิ่นสุดท้ายที่ปลายผม ต่อไปเราจะมาถึงช่วงคำถามให้ผู้ฟังร่วมสนุกวัดความสามารถการฟังของทุกคนนะครับ โดยข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ อะไร เป็นสัญญาณแรกที่ทำให้พี่คิมเริ่มสงสัยว่าพี่บีเปลี่ยนไป ข้อ A พี่บีเริ่มเลี่ยงการพบพี่คิมบ่อยขึ้น ข้อ B พี่บีเริ่มไปพบกับชายอื่น ข้อ C พี่บีเลิกใช้สเปรย์ฉีดผมกลิ่นเดิม และคำตอบก็คือข้อ B นะครับพี่บีเริ่มไปพบกับชายอื่นเพราะว่าพี่คิมเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่บีเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายของปีที่หกแล้วก็พบว่าเธอเริ่มไปพบกับผู้ชายอื่นนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่สองนะครับ ทำไมพี่บีจึงตัดสินใจบอกเลิกกับพี่คิม ข้อ A เพราะหมดรักและก็ต้องการชีวิตใหม่ ข้อ B เพราะต้องการให้พี่คิมมีความสุขและไม่ต้องจดจำความทรงจำที่ไม่ดี ข้อ C เพราะพี่คิมมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาพัวพัน และคำตอบนะครับก็คือข้อ B นะครับเพราะว่าพอต้องการให้พี่คิมมามีความสุขเพราะว่าพี่บีอ่ะป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและไม่อยากให้พี่พี่คิมอ่ะต้องมาทุกข์ใจในช่วงสุดท้ายของเธอ ต่อไป คำถามข้อที่สามนะครับ พี่คิมเริ่มได้กลิ่นหอมอ่อนๆในสถานการณ์ใดบ้าง ข้อ A ตอนขับรถผ่านสถานที่เดิมๆในร้านตัดผม ข้อ B ตอนเดินผ่านบ้านเก่าของพี่บีและในฝัน ข้อ C ตอนพบกับผู้หญิงที่คล้ายพี่บีในโรงพยาบาล และคำตอบก็คือ ข้อ A นะครับตอนขับรถผ่านสถานที่เดิมๆและในร้านตัดผม โดยเขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆปรากฏตัวขึ้นเมื่อพี่พี่คิมขับรถผ่านสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ เมื่อไปที่ร้านตัดผมนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ทำไมคุณอีฟครับถึงมีลักษณะคล้ายกับพี่บีและมีกลิ่นแบบเดียวกัน ข้อ A เพราะเธอเป็นน้องสาวของพี่บี ข้อ B เพราะเธอไปทำผมที่ร้านเดียวกับที่พี่บีเคยไปแล้วก็ใช้ผมต่อจากพี่บี ข้อ C เพราะเธอถูกพี่บีสิงร่าง และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ เพราะเธอไปทำผมที่ร้านเดียวกับที่พี่บีเคยไปแล้วก็ใช้ผมต่อจากพี่บี เพราะว่าผมที่คุณอีฟใช้อะเป็นผมของพี่บีที่เธอเคยมาขายไว้ก่อนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คืออะไรคือสัญลักษณ์ของกลิ่นสุดท้ายที่ปลายผมในเรื่องนี้ ข้อ A ความทรงจำและความรักที่ไม่เลือนหาย ข้อ B วิญญาณของพี่บีที่ยังวนเวียนอยู่กับพี่คิม ข้อ C คำสัญญาที่พี่บีทิ้งไว้ให้พี่คิม และคำตอบก็คือข้อ A นะครับ นั่นคือความทรงจำและความรักที่ไม่เลือนหาย โดยกลิ่นของเส้นผมอะที่พี่บีของพี่บีอะเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความทรงจำที่ยังคงอยู่แม้ตัวเธอจะจากไปแล้ว ก็จบไปแล้วสำหรับ คำถาม วัดการฟังนะครับ แต่ทีนี้เรื่องราวเนี้ยครับเราก็เอามาสรุปประเด็นให้ฟัง สามประเด็นด้วยกันเนาะ โดย ประเด็นสำคัญหลักเลยละกันอันดับแรกเลยนั่นก็คือเรื่องของการเสียสละความรักที่ยิ่งใหญ่ พี่บีครับตัดสินใจบอกเลิกกับพี่คิมด้วยเหตุผลที่ไม่อยากให้พี่คิมต้องจมอยู่กับความทุกข์และก็ความเศร้า หากรู้ว่าตนเองป่วยหนักเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วพี่บีก็ต้องการให้พี่คิมมีความสุขและก็ใช้ชีวิตต่อไปโดยปราศจากภาระทางใจ ต่อไปประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการสื่อสารและก็ความจริงใจ เรื่องราวนี้ชี้ให้เห็นว่าการไม่บอกความจริงและความลับที่เก็บไว้ก็สามารถนำมาซึ่งความเข้าใจผิด และก็ความเจ็บปวดในภายหลังได้หากพี่บีบอกความจริงเรื่องอาการป่วยของตนให้พี่คิมทราบพี่คิมก็อาจจะมีโอกาสนะได้ดูแลและให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงเวลาสุดท้าย ต่อไปเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับนั่นก็เรื่องของ พลังของความทรงจำแล้วก็ความรักที่ยังคงอยู่ แม้ว่าพี่บีจะเสียชีวิตไปแล้วนะแต่ความรักและความทรงจำดีๆที่พี่คิม มีต่อพี่บีก็ยังคงอยู่ กลิ่นหอมที่พี่คิมได้รับภาพที่เห็นและความฝันต่างๆล้วนเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงพี่คิมกับพี่บีพี่คิมจึงตัดสินใจใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดตามคำขอของพี่บีแล้วก็เก็บรักษาผมของพี่บีไว้เพื่อเป็นตัวแทนของความรักและก็ความทรงจำ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ ในช่วงตอบคำถามตอบกันได้กี่ข้อบ้างครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องผีอ่ะโอ้โหนะว่ายตามมามีเป็นหลายร้อยหลายพันเรื่องเลยครับ แต่บางครั้งเรื่องที่เราหยิบมามันอาจจะไม่ตรงประเด็นหรือตรงใจเลยแล้วแต่ถ้าอยากให้เรา แนะนำหรือจับประเด็นวิเคราะห์เรื่องไหนนะครับก็ลองแนะนำมานะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ